สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดู เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับผม ตัวนี้ ปรับได้ตั้งแต่ 0 ถึง 28 โวลต์นะครับ แล้วก็แอมป์ก็ปรับได้จนถึง 100 แอมป์นะครับ ตัวนี้ โคตรแรงเลยนะครับตัวนี้ ก็วันนี้ก็มาทดสอบชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับผม ตัวนี้ 12 โวลต์ 600 แอมป์นะครับผม ใส่กล่องไม้นะครับ นี่นะครับผม ก็ประกอบด้วยแบต 300 แอมป์นะครับ 8 ก้อนนะครับผม นี่นะครับ ก็ทำการขนานกัน 2 ก้อนต่อ 1 เซลล์นะครับ 1 เซลล์ 1 เซลล์ 2 เซลล์ที่ 2 เซลล์ที่ 3 เซลล์ที่ 4 เห็นไหมครับ ครบ 8 ก้อนนะครับผม นี่นะครับ 2 ก้อนทำเป็น 1 เซลล์นะครับ นี่ครับ ขนานกัน แล้วก็วนมานะครับผม เซลล์ที่ 2 แล้วก็วนไปเซลล์ที่ 3 แล้วก็วนมาเซลล์ที่ 4 นี่นะครับ เป็นขั้วลบนะครับผม อันนี้ใส่กล่องไม้นะครับ อันนี้ ควบคุมโดย BMS ขนาด 120 แอมป์นะครับผม ตัวนี้ก็จะไป ขับแอร์นะครับผมแอร์รถยนต์นะครับ ก็ พอประกอบเสร็จก็มาชาร์จด้วยเครื่องชาร์จนะครับผม ตอนนี้ก็ชาร์จอยู่ที่ประมาณ 25 แอมป์นะครับผม เพราะว่าสายชาร์จตัวนี้เส้นเล็กนะครับ มันทนได้ประมาณ 25 แอมป์นะครับ ถ้าเกินนี้มันจะร้อนนะครับผม เดี๋ยวผมลองปรับขึ้นไปอีกนิดนะครับผม ตัวนี้ปรับแอมป์นะครับ ตัวนี้ปรับโวลต์นะครับ เลือกปรับโวลต์ได้ตามใจชอบเลยนะครับผม อันนี้ปรับแอมป์นะครับ นี่นะครับ ก็ชาร์จขึ้นไปเลยนะครับ ก็เอาสัก 49 50 แอมป์ก็พอมั้งครับ เอาสัก 50 แอมป์นะครับผม 50 แอมป์ เพราะว่าสายเส้นนี้มันเล็กนะครับผม อัดเข้าไป 50 แอมป์นี่เริ่มร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มอุณหภูมิเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อุณหภูมิเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มร้อนแล้วนะครับผม ถ้าสายเส้นนี้เส้นใหญ่ๆหน่อยนะครับผม ก็ปรับได้ถึง 100 แอมป์เลยนะครับผม นี่นะครับ แต่ค่าตัวมันก็แพงนิดนึงนะครับผมตัวนี้ นะครับ ก็เอามาชาร์จ 600 แอมป์นะครับผม ถ้าชาร์จน้อยแอมป์ก็ นานเต็มนะครับผม ทั้งคืนก็ไม่เต็มครับ ต้องใช้ตัวชาร์จแรงๆนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ปรับโวลต์ก่อนชาร์จก็ปรับโวลต์ให้ได้แรงดันชาร์จ ของชนิดของแบตเตอรี่นะครับผม แล้วก็มาคีบปรับแอมป์นะครับผม นี่นะครับ ก็เดี๋ยวก็ชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ พรุ่งนี้เช้ามาก็น่าจะเต็มแล้วนะครับผม โอเคครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม